อ๋อก็ก่อนมันทำมันหู
ตอนนี้จะมาเจอกับผมสไปกี้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาแคสเกมในวันนี้โดยไม่ใช่หูฟัง เดี๋ยวผมจะรีบเข้าไหมครับที่เซิร์ฟสร้างเครื่องเป็นขนมปังของกันสีม่วงมาเล่น เครื่องไก่ย่างห้าดาว แต่ผมทำเครื่องปิ้งขนมปังของแกะสีม่วงไม่ได้ ว่าใครเคยดูแกะสีม่วงกับสีชมพูก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่าแกะสีม่วงชอบอะไรชอบมีอะไร
คือเหรอคะ
ผมจะเข้าเกมไหมครับในตอนนี้แล้วผมจะให้ทุกคนดูผมไว้ คุณสามารถเลียนแบบผมได้แล้วก็กดดาวน์โหลดที่ผมมาก็ได้ แต่มันจะดาวน์โหลดได้ป่ะครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไหมครับเพื่อมาหาทำเครื่องเป็นขนมปังของแกะสีม่วงเหรอ ไม่ใช่ เครื่องไก่ย่างห้าดาวไง แต่คนข้างๆผมถึงจะดังหน่อย เพราะผมไม่ใช้หูฟังเลยนะครับ ถึงจะมีเพลงมากวนแล้วก็มีคนข้างๆมากวนผม ผมมีการขอโทษอย่างยิ่งใหญ่ ตอนนี้ผมจะมารอแม่ครับกัน ผมจะพูดกว่าไม่ค่อยจะมา แกโมชอบเลย อ๋อ ไม่ต้องหาตอนนี้มาเริ่มไหมครับกัน ว้าวฝนตกแย่มาก นี่คือเครื่องไก่ย่างห้าดาวของผมดูครับ ดูให้ดี แค่นี้ครับ ไก่ย่างห้าดาวของผม มีของแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองมาโอ้ ฉันหิวโอ้ my god มากดใหม่ทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูข้างใน นี่คือบ้านผม มีบ้านนี้เป็นบ้านกับดักของผม นี่อ๋อนี่ครับอร่อยมาก เดี๋ยวผมจะทำปลาผมทำปลาไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาไปทำ เครื่องไก่ย่างห้าดาวกัน เดี๋ยวผมขอออกก่อน ตอนนี้บางเครื่องมันก็ผิดพลาดครับเครื่องนี้ผิดพลาดอย่างครั้งยิ่งใหญ่ มาเครื่องสร้างที่สร้าง ไก่ย่างห้าดาวเป็นที่ทดลองกับ creeper ไอ้ creeper โง่มึงมาเจอกูไหมเอาไปแย่ โอเค นี่ลูกกระดานของ creeper มันถูกระเบิด เดี๋ยวผมจะสร้างเพื่อคนไทย ผมสร้างเพื่อคนไทยนะครับ คนไทยที่ชอบในหลวง คนไทยที่ว่ารักในหลวง ผมจะพาดูครับ ผมเป็นคนสร้างเองเลยครับ ผมหล่อเลย อ่านว่าเรารักในหลวงกัน ตอนนี้ผมจะมา อ้าว หัวหายไปไหนวะ ตอนนี้ผมจะมาสร้างกัน เครื่องไก่ย่าง5 ดาวอย่างสุดจริง เอาแมวเฝ้าบ้าน เฮียตั้นว่าไงบัดดี้ ไง มาเริ่มสร้าง ใช้บล็อกอะไรก็ได้วางก็ได้แต่ผมจะใช้แก้ว เพื่อจะให้มันเห็นระบบมันอย่างง่ายดาย เอาแก้วเป็นแผ่นเอาแก้วเป็นบล็อกอย่างนี้นะ อย่างแรกต้องเตรียมจาน เตรียมอะไรก็ได้รองรับอาหารมา แล้วก็ทำขึ้นบน ตอนนี้เราจะมาสร้างกัน ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างอยู่นะ โอ้ ถ้าเกิดคุณสร้างสูงเกิน เดี๋ยวสวิตช์ของคุณจะไม่เห็นนะครับ แล้วระวังความสูงของ คุณด้วยที่ว่าคุณสร้างความสูง สูงเกินมันก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อ สูงเกินมันก็ไม่ดีครับ เพราะว่า redstone มันจะไม่เห็น แต่เกิดสร้างก็ไก่ยาวอย่างสุดจริง แต่คุณใช้ระบบ ผมพันระบบนั้นไม่เป็นอ่ะ ผมขอโทษด้วย เจบิ๊ก นี่ redstone จึงสุดท้าย ใช้อ่านนี่ใช้บล็อกอะไรก็ได้ ปลากับฮานูไม่เกี่ยวเป็นของอาหารของผมเอง ผมชอบเบ็ดปลา ตอนนี้มาทำกันเถอะ อย่างแรกต้องเตรียม นี่มาเพื่อสร้าง สร้างนี้ ตอนนี้ก็มาสร้างใหม่อีกทีครับ อ้าว แต่คุณต้องสร้างอย่างนี้เท่านั้น คุณสร้างแบบอื่นก็ไม่ได้ครับ คุณวางก็ได้ขอให้มันเห็นเป็นอย่างนี้ คุณเห็นไหมครับ นั่นแหละ ครับดู นี่ครับ ว่ามันจะเตือนภัยว่าคนเหยียบอยู่ครับ นี่เตือนภัยว่าคนโดน แล้วก็มากัน แล้วก็ใช้อันไหนก็ได้ แต่คุณมีสองข้างให้เลือกนะครับ และส่วนพี่โปหายไปไหน โอ้โห พี่โปอยู่นี่ผมง่ายมาก มาตั้งต่อ คุณต้องทำอย่างนี้ ให้เข้ากับระบบของมัน คุณก็ชี้ขึ้นฟ้า เหมือนกับแกะที่โง่ๆ แล้วก็มาตั้งตรงนี้ วางตรงนี้
คืออะไร โหลดเกมเหรอลีโออ่ะมันเข้าเครื่องแม่น่ะ ทานมิตรภาพอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับ ยังเหอะ
เขาคุยกันแล้วไง ให้เล่นแต่เกมธรรมดา
โทษทีเรื่องเมื่อกี้ ผมจะมาตั้งก่อน ผมจะลองทำ มันใช้ได้ป่ะ
มาจราจาก จะไปเหรอ
มันต้องวางตรงไหน มันดูคิดหน่อย หามันหากัน ที่ใส่ก็บอกด้วย อ้าวผิดมา ความสูงเท่านี้ก็ไม่ใช่ ขึ้นมา ออกมาแล้ว ก็เป็น เดียว
เออ เออ เอาเลย
ถึงแม้ว่าจะมาเป็น อันแค่นี้
หิรันนาแล้ว เอาเลย
พอดีมันเป็น ตรงนี้ ก็ใช้ที่โตนให้ผมจะใส่ไก่ด้วย ให้มันใช้ด้วย ต้องใช้อย่างดี เอาทำไมไม่สว่างเลย แล้วก็เราจะมาสร้างกัน ระบบกดนะครับ มองเห็นได้ง่ายด้วย เนี่ยครับ ดูให้ดีมันเป็นระบบอย่างนี้ คุณก็ต้องรีบให้ ระยะห่างมัน คุณสามารถวางอย่างนี้ ให้เรดสโตนมันไหลเวียนได้ เกิดจะได้ไก่ย่าง5 ดาว คุณจะเอาจานเอาอะไรก็ได้ครับแล้วคุณต้องให้และเรดสโตนมาที่ของตัวมัน ถึงตัวเครื่องก่อน ทำนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ว้าวอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ แค่นี้ครับ โอเค ผมจะลองทำเครื่องไก่ย่าง5 ดาว แต่คุณมีอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิด ผมจะลองใช้ คุณต้องใส่ที่กันเดี๋ยวมันจะร้องเสียง ต้องขังไงให้มันสูงขึ้น ให้ได้ดีที่สุดนี้ครับ นี่คือตู้ GM นะ หรือตู้หยอด คุณทำตู้แบบไหนก็ได้ครับ โอ้โหทำไมมันกินเวลานานจัง เอาตู้อะไรก็ได้ครับ ตกแต่งอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาจาน ทองเป็นจานสีทองนะครับ เก็บเลย โอเค เรามา
โอเอาตะกร้ามาเก็บเสื้อผ้าป๊อปคอร์นนี่หน่อย
แป๊บนึงครับ
ตากอยู่ข้างนอกไหมลูก
เอา เกิดอะไรขึ้น ไม่ด่วน เอาเลือดตรงไม่ทำงาน คลิปนี้ขอไม่ลงดีกว่า